วันนี้นะครับเป็นวันครบรอบสิบสี่ปี ครบรอบสิบสี่ปีในเหตุการณ์สงครามชายแดนไทยเขมรครับนะท่าน ท่านผู้บัญชาการกองกำลังทางไปที่ปราสาทตาควายครับ เพื่อไปทำความเคารพต่อดวงวิญญาณของเหล่าบรรดาทหารนะครับ ทหารที่เสียสละปกป้อง ต่อสู้กับฝ่ายเขมรเนี่ยนะครับนะเขมรมันรังแกเราจนพี่น้องทหารเราเนี่ยถูกมันยิงตายคาที่เลยนะ
มีการอบรม
พี่เล็กวาสนานานุ่วมนะ
ระหว่างทหารไทยและทหารกัมพูชานะที่
ไปดูครับไปดูครับ นะ
ปราสาทตาควายเมื่อ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วันนี้นะก็เลยมีพิธีวางพวงมาลาเพื่อรำลึกถึงทหารไทยที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนั้น รวมถึง แปด นายและบาดเจ็บอีก เก้าสิบแปด นาย วันนี้พลตรีณัฐศรีอินทร์รองแม่ทัพภาคที่สองได้ทำพิธีวาง
เมื่อสิบสี่ปีที่แล้วนะครับเมื่อสิบสี่ปีที่ผ่านมา ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เราต้องสูญเสียวีรชน เหล่าทหารกล้าไปถึงแปดนาย ไปถึงแปดนายนะครับในเหตุการณ์ครั้งนี้แต่มีอยู่หนึ่งนายที่ผม รู้สึกคับแค้นใจแบบตายตาไม่หลับหรอกสำหรับผมเนี่ยนะ ทหารเขมรมันกระทำอะไรต่อเราไว้นะครับมันสังหารทหารเราหนึ่งนายนะครับ ทุกท่านตั้งใจฟังนะครับตั้งใจฟังนะ
พวงมาลานะที่อนุสาวรีย์
อืม
อนุสาวรีย์พิทักษ์ไทยที่พนมดงรักสุรินทร์เนี่ยนะคะ เหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะเกิดขึ้นก็หลังจากที่ทหารไทยพบว่าทหารกัมพูชาเนี่ยนะได้ไปสร้างบังเกอร์นะที่ด้านหลังปราสาทตาควายนะจึงไปแจ้งให้ยุติ การก่อสร้างนะฮะแต่ว่าทหารกัมพูชาไม่ยอมนะคะพอทหารไทยเดินหันหลังกลับเท่านั้นนะคะก็ยิงใส่ทหารไทยเลยนะเป็นผลให้ทหารไทยเสียชีวิตทันทีหนึ่งนายนะสร้างนะฮะแต่ว่าทหารกัมพูชาไม่ยอมนะคะพอทหารไทยเดินหันหลังกลับเท่านั้นนะคะก็ยิงใส่ทหารไทยเลยนะเป็นผลให้ทหารไทยเสียชีวิตทันทีหนึ่งนายณเวลานั้นนะที่ด้านหลังปราสาทตาควายนะจึงไปแจ้งให้ยุติ การก่อสร้างนะฮะแต่ว่าทหารกัมพูชาไม่ยอมนะคะพอทหารไทยเดินหันหลังกลับเท่านั้นนะคะก็ยิงใส่ทหารไทยเลยนะเป็นผลให้ทหารไทยเสียชีวิตทันทีหนึ่งนายณเวลานั้นนะ
อ่ะพ่อแม่พี่น้องครับ เอ่อขอหัวใจคนละหนึ่งดวงครับ ระลึกถึง วีรชนทหารผู้กล้าของเรานะครับ นะเอ่อขอดวงวิญญาณวิญญาณของทหารกล้าของเรา เอ่อที่ทำหน้าที่ปกป้องรักษาชายแดน เอ่อปราสาทตาควายเข้าไปบอกเข้าไปแจ้งเข้าไปเตือนเขมรครับ เอ่อเขมรแม่ง เอ่อหมาลอบกัดครับเอ่อพอทหารไทยเราเดินกลับทหารเขมรยิงเอ่อยิงทหารไทยเราเสียชีวิตทันทีหนึ่งคนหนึ่งนาย เออนะขนาดไปเดินไปบอกมันเฉยๆนะครับมันยังยิงเราเลยครับนะขอหัวใจขอให้ดวงวิญญาณของท่าน จงสถิตอยู่บนฟากฟ้าสวงสวรรค์นะครับขอครอบครัวของท่าน จงมีขวัญกำลังใจประสบแต่ เรื่องดีงามตลอดกาลตลอดไปนะครับ
จนทำให้เกิดการสู้รบกันนะครั้งใหญ่นานถึง สิบสอง วันเลยนะตั้งแต่ ยี่สิบสอง เมษายนถึง สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะการปะทะที่ยาวนานนะทำให้ฝ่ายไทยเสียชีวิตถึง แปด นายและบาดเจ็บอีก เก้าสิบแปด นายนะต่อมานะจึงมีการสร้างอนุสาวรีย์นะเพื่อเป็นการรำลึกถึงทหารไทยที่ได้เสียสละชีวิตในการปกป้องดินแดนของประเทศไทยที่ปราสาทตาควายนะแต่ว่าจากเหตุการณ์นั้นนะเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็เลยทำให้ไทยกับกัมพูชามีข้อตกลงร่วมกันนะก็คืออยู่ร่วมกัน ที่ปราสาทตาควายคนละครึ่งนะ และมีชุดประสานงานอยู่ด้วยกันฝ่ายละห้าคน และมีข้อตกลงในรายละเอียดหลายอย่างนะว่าสิ่งที่ห้ามกระทำเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้ววันนี้นะในโอกาสที่รองแม่ทัพนัทนะได้ไปวางมาลาเสร็จแล้วเนี่ยก็เลยเดินสายตระเวนไปยังฐานปฏิบัติการต่างๆรวมทั้งไปที่ปราสาทตาเมือนธมแล้วก็ปราสาทตาควายนะได้พบปะกับชุดประสานงานของทหารกัมพูชานะ
อืม อ่าใช่จาโกะครับ
แล้วแล้วก็ได้พูดคุยกับพันตรีฮอนจันทรานะซึ่งเป็นหัวหน้าชุดประสานงานทหารไทยและทหารกัมพูชานะโดยพลตรีนัทเนี่ยเป็นคนสุรินทร์นะก็พูดภาษาเขมรได้แล้วเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะสื่อสารคุยกับเขมรได้โดยตรง โดยพลตรีนัทนะได้ย้ำเตือนนะว่าให้ทางทหารเขมรเนี่ยนะปฏิบัติตามข้อตกลงที่ได้มีการตกลงกันไว้ตั้งแต่หลังเหตุการณ์ปราสาทตาควายเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะเพราะว่าถ้าไม่ปฏิบัติตามนี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดปัญหาตามมานะแล้วก็จะทำให้เกิดการปะทะกันได้นะ
หมารอบกัดครับอืม
ซึ่งเราจะดูนะในภาพเราจะเห็นว่าลักษณะการเจรจาพูดคุยของพลตรีนัทเนี่ยนะคะก็จะเชิงหน้านิ่ง
โอ้โหนี่เห็นไหมเอ่อท่านเอ่อท่านผู้การเรานะครับท่านพลตรีนัทเนี่ยเอ่อท่านก็มาแบบแมนๆนะไอ้นี่แค่ยศแค่พันตรีนะครับ เอ่อยศแค่พันตรีเขมรนะแม่งใส่แว่นตาดำคุยกับนายกูไอ้สัตว์ เอ่อนายกูระดับนายพลเอ่อมึงมาใส่แว่นตาดำเฉยเลย เออมึงไม่ให้เกียรตินายกูเลยไอ้ห่าเนี่ยเอ่อหรือว่ามึงไม่กล้าสบตาวะ อ่าไอ้ไอ้ไอ้ทหารเขมรนี่พันตรีนะเอ่อพันตรีของเรานี่พลตรีนะคนละชั้นเลยนะครับเอ่อพลตรีนัทท่านเป็นคนพื้นเพจังหวัดสุรินทร์ครับเอ่อท่านพูดภาษาเขมรได้ฟังเขมรรู้เรื่องท่านก็พูดกับมันเลยไม่ต้องเอาล่าม ไม่ต้องมีล่ามครับเออนักเลงพอครับเออขอบพระคุณท่านพลตรีนัทนะครับเออแต่ไอทหารเขมรไม่กล้าสบตาครับใส่แว่นดำครับอิ้วจุกกู้นะครับโธ่ไม่กล้าสบตาเจ้านายกูใช่ไหมมึงอ่ะเออนะ
อืม
นิ่งนะแล้วก็ทหารเขมรเนี่ยจะรู้จักพลตรีนัทดีนะก็จะมีความยำเกรงอยู่นะ
เออนั่น
โดยข้อตกลงประการหนึ่งนะที่ได้มีการตกลงค่ะเนื่องจากว่าระยะหลังหลังจากที่เป็นข่าวนะเรื่องของการเสริมกำลังเนี่ยนะก็มีคนเข้ามาทั้งฝั่งเขมรแล้วก็ฝั่งฝั่งไทยเนี่ยมากขึ้นแล้วก็มีการถ่ายภาพนะโดยมีการข้อตกลงกันว่าในการถ่ายภาพเนี่ยสามารถทำได้ทั้งถ่ายภาพนิ่งถ่ายวิดีโอแต่ขอให้งดการไลฟ์สดนะ อันนี้ก็เป็นข้อตกลงทั้งทหารไทยและกัมพูชาเพราะว่าฝั่งกัมพูชาเองเนี่ยก็มีคนเข้ามาไลฟ์สดนะแล้วก็พูดจาในทำนองของการยั่วยุนะฮะเช่นเดียวกันในฝั่งประเทศไทย
นั่น ถูกไหม
ไอ้ฝ่ายเขมรนี่มันมาไลฟ์สดนั่นแหละเออมันมาไลฟ์สดอ่ะตอนที่มันมาร้องเพลงชาติอ่ะเออร้องเพลงชาติหลายครั้งหลายคราวครับมันก็ตั้งกล้องไลฟ์สดทันทีอ่านะไม่เคยเคารพข้อตกลงอะไรเลยเขมรเนี่ย นะเออไลฟ์สดพอทนายเอ้ยไม่ใช่เออพอทหารของเราไปแจ้งไปเตือนนะแม่งก็มามีอารมณ์ใส่เรา เออปีห้าสี่มันไปทำบังเกอร์ที่หลังปราสาทตาควายครับเออทหารเราก็เดินไปบอกไปแจ้งไปเตือนว่าให้หยุดทำอย่าหาทำแบบนั้นเออมันผิดข้อตกลงปราสาทตาควายเนี่ยอยู่ในเขตทับเอออยู่ในเขตประเทศไทยตามแผนที่ของประเทศไทย ทหารเขมรไม่พอใจครับเออทหารไทยเดินหันหลังเดินกลับแค่นั้นแหละแม่งยิงเลยครับเออยิงเปี้ยงเปี้ยงเลยทหารเราเนี่ยจากโกะครับเออล่วงคาที่เลยครับเออเพื่อนทหารอีกสองคนเนี่ยเอ่อต้องทุลักทุเลแบกหามลากออกมาครับแม่งยังไล่ยิงเราอีกนะครับเออหลังจากนั้นเราก็สวนกลับครับเออหลังจากนั้นเราก็ไม่ยอมเปิดฉากถล่มแม่งคืนเหมือนกันครับเออก็มันก็ตายไม่เยอะหรอกนะอืมหกร้อยเองนะครับนะเออฝ่ายมันก็ทันทีนะครับเออในในในปราสาทตาควายอ่ะเออฝ่ายมันทันทีนะวันนั้นนะประมาณแปดศพนะครับแปดคนนะครับเออและหลังจากนั้นต่อเนื่องเราก็ซัดมันไปเพิ่มไปอีกห้าร้อยเก้าสิบสองคนนะครับอืมเออมันก็โดนไปอีกประมาณห้าร้อยเก้าสิบสองคนก็ไม่เยอะนะอืมนิดเดียวเองนะครับนะอืม
บางทีพี่น้องประชาชนที่เข้ามาเนี่ยก็มีการไลฟ์สดด้วยเพราะฉะนั้นจึงมีข้อตกลงใหม่ก็คือว่าห้ามมีการไลฟ์สดเพราะว่าบางทีพูดไปก็จะพูดเรื่องของประวัติศาสตร์ฝั่งไทยฝั่งเขมรที่มันไม่เหมือนกันนะฮะแล้วก็อาจจะทำนำมาซึ่งการยั่วยุและความขัดแย้งนะเพราะว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างอ่อนไหว
อ่า
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นนะว่าเวลามียูทูบเบอร์หรือว่ามีประชาชนเข้าไปไลฟ์สดเนี่ยนะทั้งทหารไทยและทหารกัมพูชาก็จะมาขอร้องว่าให้ไม่ให้ทำนะเพราะว่าก็จะเป็นการยั่วยุทั้งสองฝ่าย ซึ่งสถานการณ์ในพื้นที่นะฮะก็การทหารไทยและทหารกัมพูชาก็ยังคงวางกำลัง กันอยู่ในพื้นที่นะคะแล้วก็เดี๋ยวนายกรัฐมนตรีนะคุณแพ ทองธารชินวัตรก็เดินทางไปเยือนกัมพูชา ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ เมษายนนี้นะฮะ คือนอกจากไปพบหารือกับสมเด็จกับฮุนมันนายกฮุนมาเน็ตแล้วนะคะก็จะไป เจอสมเด็จฮุนเซนแล้วก็คิงนโรดมสีหามุนีของเขาแล้วก็รองประธานสภาด้วยนะ
อืม
นายกรัฐมนตรีบอกว่าเรื่องหลักๆที่ไปครั้งนี้เนี่ยก็คือจะไปคุยเรื่องของความร่วมมือในนามในฐานะอาเซียนนะเพื่อต่อรองกับทางทรัมป์นะทางสหรัฐอเมริกาในเรื่องของภาษีกำแพงภาษีนะคะ
โอ้ยจะไปคุยทำไมเรื่องภาษีกับทรัมป์อ่ะเออเขมรมันไปอ่อนข้อให้ทำหมดแล้วศูนย์เปอร์เซ็นต์แล้ว อืม
ศาสตร์ตาเมือนขึ้นมาตาเมือนธมเนี่ยขึ้นมาด้วยหรือเปล่านะ เพราะว่าในห่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นนะว่าทางกัมพูชาเองก็พยายามจะยั่วยุแล้วก็มีการ ก่อเหตุอะไรหลายอย่างที่เป็นการขัดกับข้อตกลงนะ
อ่า
ฝ่ายทหารไทยแม้ว่าจะมีการเสริมกำลังแต่ว่าก็ต้องใช้ความอดทนเป็นหลัก แต่เรียกได้ว่าการที่รอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะเออเมื่อไหร่มึงจะเลิกเล่นบทนางเอกหนังไทยวะเออมึงจะอดทนอดกลั้นอะไรกับการยั่วยุของไอ้พวกเขมรหนักหนาวะ นะโอ้ห้ามไลฟ์สดนะขึ้นมาปราสาทตาควายขึ้นมาปราสาทตาเมืองโทมเออฝ่ายทหารไทยเจ้าหน้าที่ไทยเราเออทหารไทยเราตั้งด่านอยู่ตีนเขานั่นน่ะเออเห็นรถผ่านมาปุ๊บถามว่าไปไหนเออผมบอกเป็นยูทูบเบอร์ครับผมจะขึ้นไปปราสาทตาเมืองทมครับเจ้าหน้าที่เราไม่ให้ไปครับอ่าไม่ให้ไปนะเดี๋ยวจะไปไลฟ์สดเออเดี๋ยวเขมรไม่พอใจนะ
รองแม่ทัพนัดเนี่ยเข้ามาพบปะกับตัวแทนฝ่ายกัมพูชาก็เป็นการเตือนเตือนนะเป็นการปรามนะว่าฝั่งเขมรเนี่ยจะทำอะไรก็ให้นึกถึงข้อตกลงเพราะว่าที่ผ่านมาเราทราบกันดีว่าทหารเขมรเนี่ยจะไม่ค่อยมีวินัยเท่าไหร่นะแล้วก็จะทำอะไรก็ทำนะฝ่ายเราก็ได้แต่ประท้วงอย่างเดียวนะประท้วงจนสร้างอะไรก็สร้างเสร็จไปหมดเนี่ยนะก็คือนี่เป็นข้อข้อเสียเปรียบของฝ่ายไทยนะที่ได้แต่ประท้วง เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดู
เออ นายกหลุดปากพูดมาเรื่องหนึ่งอ่าบอกว่าเออถ้าเราไปยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ นะเออเดี๋ยวฝ่ายเขมรก็ฟ้องร้องเราได้อะไรอย่างเงี้ยใครจำคำพูดนี้ได้มั้งครับ เออนายกของประเทศไทยนี่แหละ เออเราไม่สามารถยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ได้นะเออเดี๋ยวเขมรจะไปฟ้องร้องเอา เอ็ม โอ ยู มันไม่ผูกพันถึงขนาดเป็นเหตุให้ฟ้องร้องเว้ย เออนายกหลุดปากพูดมาแล้วครั้งหนึ่งนะ เอออย่าลืมนะว่าหลุดหลุดปากพูดมาแล้วนะเออทุกคนจำได้นะเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วคุณไม่แม่นเรื่องชายแดนเนี่ย เออแล้วคุณคุณก็พากันไปเนี่ยไม่เอาผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการไปเนี่ยคุณไม่ให้เครดิตทหารเลย เออถ้าคุณถ้าคุณเอ่อหอบหิ้วทหารไปด้วยเออถ้าเผื่อเขมรเขาเอ่อถามเรื่องนี้มาก็หันมาหาทหารนี่ครับเออทหารบอกเออเรื่องนี้ยังไม่สมควรเจรจาครับหยุดไว้ก่อนก็จบแล้ว เออแต่ที่ไม่เอาทหารไปเนี่ยผมก็ตั้งข้อสังเกตว่าคุณมีวาระซ่อนเร้นหรือไม่อย่างไรนะครับนะอืม
เชื่อได้ว่านายกรัฐมนตรีเองก็ต้องพยายามเลี่ยงที่จะพูดคุยเรื่องนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังพลตรีนัดคุยเป็นภาษาเขมรกับทหารกัมพูชากันค่ะ
ហើយគាត់គាត់មានគេនេះ
បាទ ហ៊ានទាំងអស់ហើយ
គាត់ ទាំងអស់เลย
បាទបួននាក់
តែពីមុនគាត់នៅនេះមានឯកូនគាត់ពីរនាក់នៅនៅនៅនឹងគាត់ណា
អឺពីរនាក់ឡើងមួយទៀត
អឺ
លើនៅក្រោមពីរ
អឺ
ចំណែកទៅខាងបួននាក់ហើយគាត់ហ៊ានទាំងបួននាក់
ទៅនៅណាខ្លះ
នៅកងពល
នៅកងពល
បាទ
នៅកំដង
នៅកំរោង
អូអត់មកអត់បានមកតំណតំណងគេត្រេះ
អត់ទេបងបានមកតែចិត្ត ចិត្តទៅមក
អឺ អឺ
បង
ហើយថ្ងៃយើងមានមានប្រាំមក
ហ៊ានប្រាំប៉ូលីសពីរ
គឺទៅ
បាទ
អឺឡើងមកមកម៉ោងប៉ុន្មាន
ម៉ោងប្រាំបួន
ម៉ោងប្រាំបួន ដល់ដល់ម៉ោងប៉ុន្មាន
បាទ ម៉ោងបី
អាម៉ោងបីអឺអឺបើភ្ញៀវមកនេះតែពីមុនយាយគ្នាថាភ្ញៀវទាំងពីរខាងមកទាវមកលេងក៏អត់មកទាវមកលេងទៅអត់មានបញ្ហាទេ
បាទមានអី
อืม
អឺ
ធម្មតាបងបាទ
ថតរូបថតវីដេអូថតអុយក៏ឲ្យថតទៅអត់មានបញ្ហាទេតែ ពីរខាងណា
បាទបាទ បាទបាទ
អាបងឃើញហើយភ្ញៀវខាងថៃមកប្រាប់បងថាบางทีមកថតរូបថតវីដេអូថតអុយខាងទាហានកម្ពុជាមកប្រាប់ថាអត់អត់អត់ឲ្យថតអញ្ចឹង
ឲ្យឲ្យថតហ្មងតែឲ្យថតបានតែអត់ឲ្យនិយាយពី
យាយ
បាទបាទថតវីដេអូបាន
អឺ
មុនខាងអាណាកណាហើយណាហាមមុនមកខាងម៉ាត់អត់អីទេធ្វើមិន ទៅទៅទៅឲ្យ
អឺ
อ่ะ
តែជាជនមកលេង
ណែ
อ่ะพอนะพอนะเอ่อขอเป็นกำลังใจกับท่านท่านรองแม่ทัพนะครับเอ่อท่านรองแม่ทัพท่านพลตรีณัฐนะครับนะขอเป็นกำลังใจท่านนะครับขอให้ท่านได้เอ่อเจริญก้าวหน้าในหน้าที่ของท่านนะครับนะได้เป็นแม่ทัพภาคที่สองนะครับจะได้มาดูแลชายแดนไทยเขมรนะครับเอ่อแม่ทัพภาคสองก็ดูอีสานตอนล่างนะครับแม่ทัพภาคหนึ่งก็ดูชายแดนจันทบุรีตราดนะครับนะเออสระแก้วด้วยนะครับนะเออ เออเหนื่อยใจนะครับกับรัฐบาลแบบนี้นะครับนะ